มีปัญหาในส่วนของการมีริ้วรอยนะคะ ในส่วนของที่อายุเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวกร่องแก้มใต้ตาค่ะ ก็อยากจะกลับมาสวยสดใสนะคะ แล้วก็อยากที่จะมากลับมาหน้าเด็กเหมือนเดิมอะค่ะ มีปัญหาริ้วรอยที่มากขึ้นตามอายุนะคะ ร่องแก้มใต้ตาค่ะ เคยใช้สกินแคร์ค่ะ แล้วก็ใช้ครีมทาไม่ได้ผลเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าคงไม่ตอบโจทย์แล้ว ก็เลยอยากให้ The วีเว่ คลินิก เนี่ยช่วยดูแลค่ะ เล่น Facebook ค่ะ แล้วก็เห็นว่าขึ้นในฟีดค่ะ ก็เลยติดต่อเข้ามา พนักงานก็ตอบคำถามดีมากเลย ก็เลยอยากลองเข้ามาดูค่ะสวัสดีค่ะ แนนซี่ สุนัญญานะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ วันนั้นนะคะทำโบท็อกซ์แล้วก็เมโซค่ะ แล้วก็ fat เก็บเหนียงค่ะ ในส่วนของโบท็อกซ์นะคะ กรอบหน้าเนี่ยค่ะจะชัดมากเลยค่ะนะคะ กรอบหน้าชัดมากขึ้น แล้วก็ตัว fat เนี่ยค่ะ เหนียงเนี่ยก็คือหายไปเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของริ้วรอยโบท็อกซ์อะค่ะ หน้าผากเนี่ยจะไม่มีรอยเลยนะคะ รอยหายไปเยอะมาก แล้วก็เวลายิ้มนะคะก็จะมั่นใจมากขึ้นนะคะหน้าก็คือรูปหน้าจะชัดมาก แล้วก็เราเพิ่มในส่วนเมโซเนี่ยหน้าใสขึ้น อิ่มแล้วก็ฟูขึ้นเยอะมากเลยค่ะ มีคนทักตลอดเลยค่ะ ทักตั้งแต่วันแรกที่กลับไปเลย ทำไมแบบหน้าชัดมาก ทำไมแบบหน้าฟู หน้าใสขึ้นไว แล้วก็ริ้วรอยอะค่ะหายไปเยอะมากเลย ในส่วนตัวเลยเนี่ยมั่นใจกับวีเว่คลินิกที่สงประภาเนี่ยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเข้ามาพนักงานนะคะ ให้การต้อนรับดีมากๆเลย คลินิกนะคะก็สะอาด แล้วก็สำหรับคนที่กลัวหรือว่าไม่เคยทำเนี่ยค่ะ แนะนำให้มาทำเถอะค่ะ รับรองว่าที่เนี่ยสวยแน่นอน แล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ